สวัสดีครับเพื่อนๆ FC ทุกท่าน พบกับ Pkbee Lifestyle เช่นเคยนะครับ กับการติดตามข้อมูลสถิติ ยอดวิวบ่าวนุหลานลุงพล กับ 12 คลิปล่าสุด ข้อมูลวันที่ 4 เมษายน 2564 ครับหลังจากเพื่อนๆ FC ตั้งหน้าตั้งตารอลุ้น การจับใบดำใบแดงของบ่าวนุหลานลุงพล ครับก็ผ่านพ้นไปด้วยดีนะครับสำหรับบ่าวนุ จับได้ใบแดงก็ดีใบดำก็ดีครับรอบนี้ ก็ดีคนละแบบนะครับถ้าได้เข้ารับ การคัดเลือก ทหารแล้วก็จะมีระเบียบวินัย มีความรู้ ได้ประสบการณ์มากมาย สำหรับการจับใบดำนั้น ก็มีชีวิตอิสระสามารถประกอบอาชีพเสริมรายได้ สบายไปคนละรูปแบบ และช่องของบ่าวนุหลานลุงพลสำหรับการนำเสนอคอนเทนต์ของ YouTube ก็เป็นการเสริมสร้างรายได้ที่ดีไม่ใช่น้อย สำหรับ 12 คลิป ของบ่าวนุหลานลุงพล จะมีเรื่องราวอะไรนั้น เราไปติดตามชมพร้อมกันเลยครับ คลิปแรก สนุกกันไป มาดามจัดเต็มจัดหนักวันนี้ แฮชแท็กลุงพลป้าแตน แฮชแท็กบ่าวนุ ยอดวิว 3,384 ครั้ง ยอดไลค์ 600 ไลค์ คลิปต่อมา บ้านใคร ทำไมต้องมา ลุงพลซื้อไว้จริงหรือ แฮชแท็กลุงพลป้าแตนแฮชแท็กบ่าวนุ ยอดวิว 4,455 ครั้ง ยอดไลค์ 822 ไลค์ คลิปต่อมา เคลียร์ชัด ลุงซื้อจริงหรือ บ้านของใครใครเป็นคนดูแล แฮชแท็กลุงพลป้าแตนแฮชแท็กบ่าวนุ ยอดวิว 9,599 ครั้ง ยอดไลค์ 962 ไลค์ คลิปต่อมาโดนแล้ว พี่นกโดนลุงแกงแล้ว พี่นกถึงกับอยู่ไม่นิ่งแฮชแท็กลุงพลป้าแตนแฮชแท็กบ่าวนุ ยอดวิว 2,206 ครั้ง ยอดไลค์ 422 ไลค์ คลิปต่อมาบุกถ้ำเสือ วันนี้ลุงพลป้าแตนและยูทูบเบอร์ บุกบ้านทนาย แฮชแท็กลุงพลป้าแตน แฮชแท็กบ่าวนุ ยอดวิว 2,590 ครั้ง ยอดไลค์ 468 ไลค์ คลิปต่อมา ยิ้มไม่หุบเมื่อลุงป้านั่งดูคลิปน้องน้ำมนต์รำ แฮชแท็กลุงพลป้าแตน แฮชแท็กบ่าวนุ ยอดวิว 6,076 ครั้ง ยอดไลค์ 989 ไลค์ คลิปต่อมา ป้าแตนมารับกระเป๋าวันนี้ พร้อมลายใหม่สุดสวย แฮชแท็กลุงพลป้าแตน แฮชแท็กบ่าวนุ ยอดวิว 6,231 ครั้ง ยอดไลค์ 942 ไลค์ คลิปต่อมาทัวร์ลง รถใครทำไมต้องมาจอดที่สวนยาง แฮชแท็กลุงพลป้าแตน แฮชแท็กบ่าวนุ ยอดวิว 5,829 ครั้ง ยอดไลค์ 1,100 ไลค์ คลิปต่อมา ขอพูดบ้าง บ่าวนุในฐานะหลาน ขอออกมาพูดปกป้องลุงป้าบ้าง แฮชแท็กลุงพลป้าแตน แฮชแท็กบ่าวนุ ยอดวิว 6,824 ครั้ง ยอดไลค์ 1,900 ไลค์ คลิปต่อมา เลิกได้แล้ว เลิกเอาเรื่องลุงพอป้าตอไปทำมาหา จุดๆในช่องคุณได้แล้ว แฮชแท็กลุงพลป้าแตนแฮชแท็กบ่าวนุ ยอดวิว 6,372 ครั้ง ยอดไลค์ 1,700 ไลค์ คลิปต่อมา มีใครมาให้กำลังใจบ่าวนุบ้างวันนี้ แฮชแท็กลุงพลป้าแตน แฮชแท็กบ่าวนุ ยอดวิว 3,467 ครั้ง ยอดไลค์ 856 ไลค์ คลิปต่อมา เป็นยังไงบ้าง หลังบ่าวนุรับใบดำ ดีใจแค่ไหน แฮชแท็กลุงพลป้าแตน แฮชแท็กบ่าวนุ ยอดวิว 8,194 ครั้ง ยอดไลค์ 1,800 ไลค์ มาดูสถิติและแดชบอร์ดของ YouTube กันบ้างครับสำหรับช่องบ่าวนุหลานลุงพล อัปเดตข้อมูลเมื่อวันที่ 3 เมษายน 2021 จำนวนสมาชิกผู้ติดตามช่องบ่าวนุหลานลุงพล 57,500 คน จำนวนผู้เข้าชมทั้งหมด 12,250,000 ครั้ง จำนวนการดูวิดีโอโดยเฉลี่ย 5,348 ครั้ง คลิปวิดีโอช่องบ่าวนุหลานลุงพล มีจำนวนทั้งหมด 981 คลิป สรุปภาพรวมครับ จำนวนผู้ติดตามอยู่ที่ 57,500 คน รายได้โดยประมาณต่อเดือน 162,091 บาท รายได้โดยประมาณของแต่ละวิดีโอ 1,814 บาท สำหรับค่าการประเมินของ YouTube ข้อมูลต่างๆเหล่านี้ใช้เป็นข้อมูลอ้างอิงเท่านั้นนะครับ ซึ่งยังไม่มีการหักค่าใช้จ่ายอะไรจาก YouTube เนื่องจาก มีปัจจัยหลายๆอย่างนะครับ ปัจจัยเหล่านี้ก็ไม่มีใครสามารถที่จะทราบได้ว่า ทาง YouTube เขาคิดคำนวณการจ่ายเงินยังไง รายได้ส่วนใหญ่ของช่อง YouTube ก็จะมาจากเพื่อนๆ FC ชมโฆษณาให้เป็นส่วนใหญ่ สำหรับการเข้าชม หากกดข้ามโฆษณา รายได้ก็จะน้อยลง ถ้าหากเพื่อนสมาชิก FC ผู้เข้าชม สนับสนุนให้กำลังใจยูทูบเบอร์ ก็ขอให้ชมโฆษณาให้จบ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแต่ละช่อง นี่ก็เป็นอีกอาชีพหนึ่งสำหรับคนไทย ที่จะสามารถเสริมสร้างรายได้ให้กับตนเองและครอบครัว กำลังใจเล็กๆน้อยๆจากเพื่อนๆ FC ที่เข้าชมคลิป และไม่กดข้ามโฆษณา ถือเป็นเรื่องที่ดี และเป็นการให้กำลังใจในการนำเสนอคลิปของยูทูบเบอร์ในประเทศไทย ช่วยกันสนับสนุนส่งเสริมคนไทยให้มีรายได้ เนื่องจากว่ารายได้เหล่านี้เป็นของต่างประเทศ หากคนไทยได้รับรายได้ในส่วนนี้ก็จะดีไม่น้อยเลยทีเดียว ช่วยกันส่งเสริมยูทูบเบอร์คนไทยครับพี่น้อง FC ทุกๆท่านสำหรับคลิปนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ด้วยความปรารถนาดีจาก Pkbee Lifestyle สวัสดีครับ